ขอ
ขอ
ไอ
ไอ ไข ไม้โท
ไม้โท
ไข
ถูกต้องค่ะ
้ คอ โอ ดอคด
ถูกต้องค่ะ
คอ นอ
คอโอ
คอโอ
นอ
นอคน ฟัง ซ่อนหา ซักผ้า ซุกซน ดวงใจ ดอกกระดังงา ดอกเข็ม ดอกจำปา ดอกจำปี ดอกชบา
แคลน แดนไพร ใช้คล่อง มองครู ดูเพลิน เดินพลาด ผลัดครึ่ง จึงเปลี่ยน เรียนปลด หมดทรัพย์ รับทราบ กราบลา
ขมวด ขมิ้น ขยับ ขยำ ขยุ้ม ขยัง ขวบ ขอม ขัง ขัดข้อง
ชาติพันธุ์ ชาติเสือจับเนื้อกินเอง ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ชาติเสือไม่ทิ้งลาย ชาย ชายทะเล ชายหาด ชาไหว ชายแคง ชำระ ชีพ ชีพจร ชีวิต ชีวิตจิตใจ ชีวิตชีวา ชุมชน ชลมุน เชิงตะกอน เชิญชวน เชี่ยวชาญ ซอย
มัคคุเทศก์ มังคุด มัจฉา มัสยา มัสยิด มารยาท มารยา มิตร มิตรภาพ เมขลา
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บในภาวะฉุกเฉิน ในกรณีที่เหตุเกิดฉุกเฉิน สามารถทำการปฐมพยาบาล ณ จุดเกิดเหตุได้ ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยไม่มีความจำเป็น เนื่องจากการเคลื่อนย้ายอาจทำให้ผู้ป่วยเกิดความเจ็บปวดบริเวณศีรษะ หรือมีอาการบาดเจ็บมากกว่าเดิม โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะ คอ กระดูกสันหลัง ควรรอให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์ที่ปลอดภัย
คีรีวัน พระแก้วพระโทล้ำค่า ชาวประชาสามัคคี หลวงปู่ลีพระขลัง เลื่องลือดังประเพณี มากมีหัตถกรรม ถิ่นวัฒนธรรมลาวเวียง
องค์กรด้านสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนเป็นหลักการสากลที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ การเคารพสิทธิมนุษยชนจึงมีความสำคัญเหนือไปกว่าการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ข้อบังคับของสังคม หรือกฎหมายการดำเนินการด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งมิได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น หากแต่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานองค์กรหรือกลุ่มต่างๆ ทางสังคมร่วมกัน ปัจจุบันองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทั้งภายในและต่างประเทศมีอยู่เป็นจำนวนมาก